สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็กกันนะครับ เกมก็เปิดให้เล่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วผมจะมาอธิบายเรื่อง e-football point ด้วยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นก็คือตัวนี้ครับ เรอัลมาดริดพบแอตมาดริดนะครับ ให้มาเล่นแล้วก็ได้ทองแล้วก็ได้ e-point นะครับ e-point เดี๋ยวผมจะบอกว่าเอาไปแลกตรงไหนแล้วก็เอาไปใช้ยังไงนะครับ เนี่ยครับ เล่นกิจกรรมแล้วจะได้ e-point ด้วยนะครับ เนี่ย เข้าเล่นแค่ครั้งเดียวก็ได้200 e-point เนี่ยครับ เข้ามาเล่นกิจกรรมทั้ง 6 อันนี้ให้ครบนะครับ จะได้ e-point เยอะแล้วก็ได้ทองเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกครับว่า e-point ทำอะไรได้นะครับ อันนี้มี event mode ก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ ได้นักเตะตำนานครับ สีทองครับ อันนี้ มากันเป็นประจำอยู่แล้วครับ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องนักบอลพันล้านนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า e-point มาแลกตรงไหน เข้ามาตรงรถเข็นมุมบนขวามือนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ e-point เนี่ยครับ สามารถแลก player ได้ครับ เนี่ยครับ มีนักเตะ Iconic Moment มาให้แลกเยอะมากนะครับ แต่ราคาสูง แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อครับ ปี 2008 กับ 2009 ของบาร์ซ่านะครับ สามารถแลกได้ แล้วก็แลก skill ต่างๆได้นะครับ ใช้แค่ 500 e-point เอาครับ เดี๋ยวผมลองมาแลกนักเตะให้ดูเลยครับ ผมจะเลือกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ลองเลือกแล้วลองกดเลยครับ ดูดีว่ามันใช้ได้ไหม น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูครับว่ามันขึ้นแบบมีปัญหายังไง เกมเพิ่งอัพมาใหม่ครับ น่าจะยังแลกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ใช้แค่ 1,500 e-point เองครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ เนี่ยครับ ยังมีปัญหาอยู่ครับ ยังแลกไม่ได้นะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเอามาฝากกันนะครับ ไอ้ที่ผมมี 10,000 กับ 500 point เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลย ได้มาจากการล็อกอินครั้งแรกนะครับ ผมก็ได้แล้ว แต่ทุกคนน่าจะต้องผูก ID กับโคนามิ แล้วก็ไอ้500 point เขาแจกมา ผูก ID ได้ 10,000 e point นะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้นะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวจะมาเปิดแพ็กกันครับ ใครมีข้อสงสัยถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เขาแจกมาครับดีบาร่าก็เปิดสันหน่อยครับ ได้มาครับ1ตัวครับวันนี้คงโชคดีครับ จัดมาครับวันนี้ผมจะจัดแพ็ค บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ พอดีผมมี full team บาเยิร์นครับจะเอา ตัวนี้ครับไปเสริมทีมครับ เดวิสครับ เป็นบอลดำครับบอลทองก็โหดแล้วฮะอันนี้บอลดำจะขนาดไหนครับ ต้องลองครับเอาครับเริ่มเลยครับ จัดไป เปิดไปครับตัวแรกจะเป็นใครครับ เปิดไป เตะเท้าขวาลงเท้าสีขาวเบอร์6แบบนี้ เขาคือ โยชัวคิมมิดครับของบาเยิร์นยังโหดครับตัวนี้ครับ DMF โอ้โหได้มาแล้วฮะ1ตัวครับ บาเยิร์นโหดๆทั้งนั้นครับทีมที่ได้แชมป์แบบนี้ฮะ ปีนี้ก็มีหวังว่าจะได้อีกนะฮะยังโหดครับ ตัวต่อไปครับ อยากได้2ตัวนี้ครับนี่ครับเดวิดกับ ตัวนี้ครับ นิกลาสซูเล่ครับยืนหลังเข้มๆครับจัดมาครับตัวที่2ครับจัดไปของบาเยิร์นมิวนิกครับ เปิดมาครับ จะได้ใครเอ่ย เตะเท้าขวาลงเท้าสีดำ เบอร์18รูปร่างแบบนี้ โอ้โห สุดๆครับ โคเลสกาครับ ยังโหดครับตัวนี้ เอาครับอีกตัวหนึ่งครับ จัดมา ไม่รีรอครับจัดเลยครับ กองหลังก็ได้ครับมาสักตัวที่อยากได้สักตัวเถอะครับวันนี้ เปิดมาเตะเท้าขวา ลงเท้าสีขาวเบอร์4แบบนี้ นิกลาสซูเล่ครับโอ้โหมาจนได้ครับโอ้โหตัวนี้น่าจะโหดมากครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นดูครับน่าจะโหดสุดๆครับตัวนี้ ต่อมาครับเป็นแพ็ค เรอัลมาดริดครับ ผมยังไม่ค่อยมีนักเตะเรอัลมาดริดเยอะฮะก็เลยอยากเปิดดูอยากได้วารานครับ กับเบนเซม่าครับ ยังไม่ค่อยได้เคยลองเล่นเลยครับเบนเซม่า เอาครับเปิดเลยครับ วันนี้ดวงจะดีไหมครับยังไม่เปิดซ้ำเลยนะครับวันนี้เปิดมาที่สเปนครับ รองเท้าสีเขียวเตะเท้าขวา ใส่เสื้อเบอร์9แบบนี้ก็ เรียบร้อยครับ เบนเซม่าครับมาแล้วครับผม คาริมเบนเซม่าครับมาแล้ว1ครับ ตัวต่อไปครับจัดไปครับ เปิดมา ที่สเปนเตะเท้า ขวาลงเท้าสีเขียวเบอร์9แบบนี้ก็เบนเซม่าอีกแล้วครับท่านโอ้โห อาย ไม่เป็นไรครับ ตัวต่อมาครับตัวสุดท้ายครับที่จะเปิดกันในวันนี้ เอาครับ วารานครับอยากได้วารานครับกองหลังสุดๆนะตัวนี้มีความเร็วครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเปิดไป เปิดมาที่สเปนอย่าได้ตัวซ้ำอีกนะ เตะเท้าขวาลงเท้าสีดำเบอร์14แบบนี้ คาซิเมโร่ครับ ตัวนี้ก็โหดอยู่นะฮะเล่นเกมรับค่อนข้างดีครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูครับ มาสรุปผลงานกันหน่อยครับได้มา1 2 3 4 5 6ครับ6ตัว ยังไงเดี๋ยวจะเอาไว้รีวิวให้ดูนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านนะครับ ส่วนเรื่อง e-point ใครยังไม่เข้าใจหรือว่างงตรงไหนลองสอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ